มีเสื้อแดงนะท่านผู้ชมครับนี่มีการถอดเสื้อแดงแล้วนะก็
นี่ค่ะสัญลักษณ์
อ่าเดี๋ยวดูสัญลักษณ์นะท่านผู้ชม
วันนี้ขอคืนเสื้อแดงในสัญลักษณ์ที่เป็นเสื้อแดงไม่เอาแล้ว
มีแก้วน้ำมีหมวกนะฮะ
แต่ว่าในจิตใจนักสู้เสื้อแดงยังเป็นคนเสื้อแดงอยู่ แต่สัญลักษณ์พวกนี้มันสู้มากับพรรคเพื่อไทยในเมื่อพรรคเพื่อไทยไม่มีอุดมการณ์เปลี่ยนไปจับมือกับพวกเผด็จการแล้วก็ไม่ต้องนี่กันอย่างมวลชนที่ฝากมา
มีมือตบนะฮะท่านผู้ชม
นี่ค่ะ สู้มาค่ะ นี่ค่ะ ของที่รักนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกไม่คิดว่าวันนี้จะต้องเอามาเผา วันนี้ขอเผา ขอถอดเสื้อออก
ไม่ต้องจ้างกูไปเองตลอดเงินกูตลอดที่ไปเสื้อแดงเงินกูตลอดกูไปเองไม่มีใครจ้างไม่มีเงินใคร
ขาไปเช็ดค่ะ อันนี้เรายังคิดว่าคุณณัฐวุฒิยังมีจิตใจที่เป็นประชาธิปไตยอยู่ขอยังไม่เผาเก็บเอาไว้ก่อน เขาเป็นยังเป็นคนที่เรายังนับถือเขาอยู่ในพรรคเพื่อไทย พี่บอยขออะไร ขาถอดมา เราจะขอใช้ผ้า นะ เอาหมดยัง
มีนำเสื้อมีหมวกนะท่านผู้ชมฮะมีขันนะมีแก้วน้ำนะฮะ พร้อมกับป้ายข้อความต่างๆนะท่านผู้ชม
อาจารย์ธิดา นี้นะคะ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยได้ตายจากพวกเราไปแล้วค่ะ
ก็จะเป็นการจุดไฟเผาเสื้อนะท่านผู้ชมครับ
เราขอหมด ต่อไปนี้พรรคเพื่อไทยได้ตายจากพวกเราไปแล้ว ที่เมื่อคุณไม่มีอุดมการณ์ คุณเห็นหัวอกคนเสื้อแดงที่สู้มากับพวกคุณหรือเปล่า พวกฉันหนีตายมากี่ครั้ง คุณไปไปจับมือกับเนวินกับพรรคภูมิใจไทยคุณคิดไหมว่าปีนั้นพวกฉันไปโดนไล่ตีมาจาก พัทยา ฉันอัดอั้นมากโดนไล่ตีมา
ไล่หนีเหมือนหมาเลยเรามีแค่มือเป็นผู้หญิงไม่มี
ใครบ้าง ใครไปจับมือประชาธิปัตย์
ไม่มีอะไรเลยมันเป็นความแค้นฝังหุ่น
ปีห้าสามใครสั่งฆ่าคนเสื้อแดง นี่ค่ะ ตอนนี้
ไม่ได้แกนนำค่ะไม่ได้เป็นแกนนำเป็นคนดิ้นรนเฉยๆธรรมดาเป็น
ไม่ใช่แกนนำเป็นแค่มวลชนที่เคยไปสู้
เป็นมวลชน
ที่เขาบอ
เราเคย
ที่เคย
กว่าเป็นแค่
รัก
ไปสู้เฉย
มวลชนนะท่านผู้ชมครับไม่ได้เป็นแกน
ทักษิณ ก่อนที่เรา
คนที่
นำ
จะมาเป็น
เคยรัก
นะฮะ
คนเสื้อแดง
ทักษิณตลอด
เรารักทักษิณก่อนเราถึงมารักเสื้อแดงก็เป็นคนเสื้อแดงได้
เขาบอกว่าเขารักคุณทักษิณมาก่อนแล้วก็มารักเสื้อแดงนะท่านผู้ชม
แต่ตอนนี้พรรคเพื่อไทย ไร้อุดมการณ์ไร้สัจจะ น้ำมันเหรอ ไม่ใช่ มันหรือเปล่า
เดี๋ยวมาดูนะ
ไม่ต้อง
ก็ไม่แน่ใจนะว่าพี่เขาราดเป็นแอลกอฮอล์นะท่านผู้ชมนะเป็นกลิ่นเป็นแอลกอฮอล์นะฮะ
แอลกอฮอล์นะครับ
ซึ่งซึ่งกลัว
กดไลค์กดแชร์ไปเลยครับกดไลค์กดแชร์กันไปนะฮะ
จะลามนะท่านผู้ชมครับ
ต่อไปนี้พรรคเพื่อไทย
การสดหน้าพรรคเพื่อไทยนะครับตอนนี้ครับ
ไม่ได้โดนแค่นี้ สักวันพวกคุณต้องล่มสลาย กับการที่คนโกหกประชาชน
พวกเราไปสู้ตลอด สู้เพื่อพรรคเพื่อไทยแต่พวกเราต้อง มาร่วมกับพวกเผด็จการพวกที่เคยไล่ฆ่าพวกเรา พอเราแสดงจุดยืนก็หาว่าเราเป็นแดงปลอม เราถึงมาแสดงจุดยืนให้พวกคุณรู้ว่าเรานี่แหละสู้มา ตั้งแต่ปีห้าสิบ
อันนี้ สิบเมษายนปีห้าสาม เป็นขันที่เราเก็บไว้ได้อย่างดีมาก เป็นที่ระลึกที่ว่า สู้ เก็บเป็นที่เป็นทรงจำ ตอนเดือนเมษา ของทุกอย่างถามว่าวันนี้ เสียใจไหมเสียใจ มันเป็นเหมือนหัวใจของเราที่รักษาคนเสื้อแดงมา เราไม่เคยคิดว่าวันนี้จะมีเหตุการณ์แบบนี้ ที่พวกคนพรรคเพื่อไทยทำกับคนเสื้อแดงได้
ก็นี่เป็นการเผาเสื้อนะท่านผู้ชมครับเสื้อแดงนะแล้วก็มี อุปกรณ์ต่างๆนะรวมถึงขัน
ถ้าถึงในนี้ของพรรคเพื่อไทยนะคะ ถ้าคุณมีจิตใจที่คิดถึงคนเสื้อแดงให้มากกว่านี้ที่คนเสื้อแดงล้มตายจากตายเพื่อเพื่อพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มีกระติกน้ำนะท่านผู้ชมนะฮะ
มีหลายครอบครัวที่ที่ล้มตายแล้วก็
คุณจะไม่ทำแบบนี้เลย ถ้าคุณนึกถึงคนเสื้อแดงมากๆพวกคุณจะไม่ทำแบบนี้
ครอบครัวก็แตกแยก ก็มาสู้เพื่อให้ทักทัก บ้าน
ฉันสู้แต่ลูกฉันอยู่อนุบาลจนป่านนี้แล้วลูกฉันจะจบมหาลัยแล้วฉันยังไม่ได้ความยุติธรรมยังไม่ได้ประชาธิปไตยให้เด็กๆเลย สุดท้ายคุณก็จะไปจับมือกับเผด็จการอีก
พี่เขาก็ยอมรับไม่ได้นะที่ ไปจับมือกับ
คนเสื้อแดงสู้กันมาครอบครัวต้องแตกแยกทะเลาะกัน
เผด็จการนะท่านผู้ชมครับ อ่าตอนนี้ไฟเริ่มติดแล้วนะท่านผู้ชมครับ
ทะเลาะกันกับพวกเสื้อเหลืองเสื้อตัวนี้เหลืองกับแดง
ครอบครัวก็ทะเลาะกันก็แตกแยก
พอกันเทพรรคเพื่อไทย
สังเสื้อยักษ์เสื้อแดงเราไม่อยากให้เผาเลย
เจ็บไหมเจ็บเจ็บมาก ตอนที่เราโดนสลาย ของพวกนี้เขาบอกให้ทิ้งเราก็ไม่ทิ้ง
ไฟ เริ่มจะติดไปที่เสื้อแล้วก็ ตัวมือตบแล้วนะท่านผู้ชมนะ
แต่ทุกคนตอนนี้
มีไว้ที่บ้านทั้งตำรวจทหารไปค้น
มันคงไม่มีความหมายกับพวกเราอีกต่อไป แต่ถามว่าเป็นคนเสื้อแดงมันอยู่ในสายเลือดเป็นนักสู้ประชาธิปไตยยังไงก็สู้เดินหน้าต่อแต่สำหรับพรรคเพื่อไทยจบ
เนี่ยมีลายทรงลายเซ็นด้วยนะท่านผู้ชม
จบวันนี้ค่ะจะเรียกด้อมส้มพรุ่งนี้ยินดีค่ะด้อมส้มจะไปจะไปรับเลือกพรรคก้าวไกลแล้วค่ะจำไว้นะ จำหน้ายี่พรทิพย์ไว้นะคะ
งานหน้า ฉันไม่น่าเลยอุตส่าห์โทรไปบอกพ่อกับแม่ที่ต่างจังหวัด
วัน ยังไม่แสดงสัญลักษณ์เรียกด้อมส้มกูแม่งโคตรโกรธแต่วันนี้ก็โคตรภูมิใจเลย
ขอให้เพื่อนเพื่อไทยนะ ยังไงเพื่อไทยก็เป็นพี่เป็นน้องเป็นประชาธิปไตยให้เอาเพื่อไทยไว้
สำหรับเมื่อวานนะท่านผู้ชมคุณไผ่ลิกนะฮะสสจากพรรคพลังประชารัฐก็ให้สัมภาษณ์แก่
แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว คุณพูดได้ไงตอนนี้พอคุณไปหาเสียงคุณขอคะแนนกับประชาชน
สื่อมวลชนนะฮะที่อาคารรัฐสภานะท่านผู้ชมครับว่า
แต่พอคุณได้มาแล้วคุณไม่เห็นหัวประชาชนเลย
ทางพรรคพลังประชารัฐก็จะโหวตสนับสนุน แคนดิเดตนายกจากพรรค เพื่อไทยนะท่านผู้ชม
รักมาก ก็เจ็บมากแค้นมาก ไม่เคยเลยเลย ไม่เคยเลยสามเกลอคนนี้ที่เราสู้มา แต่มันก็เป็นสัญลักษณ์เราอยู่กับเพื่อไทยอยู่ดี
นี่ก็เป็นอีก หนึ่งสิ่งนะท่านผู้ชมฮะที่ทำให้กลุ่มคนเสื้อแดงยิ่งไม่พอใจนะท่านผู้ชมครับ
ที่เราสู้มาเนี่ย
การที่พรรคเพื่อไทยเนี่ยไป
เพื่อประชาธิปไตยเราเก็บไว้ตลอดเลย
ร่วม กับ
เราเก็บไว้ตลอดเลย
อดีตพรรค
มันเป็นที่ระลึก แต่วันนี้มันเจ็บ
ของ
มันเจ็บที่พรรคเพื่อไทยทำแบบนี้กับมวลชน ไม่คิดว่าวันนี้จะมาถึง
เราไปต่อสู้เราไม่เคยได้อะไรหรอกเราพวกเราไปด้วยใจเพราะว่ารักพรรคเพื่อไทย รัก ท่านทักษิณแต่มาณวันนี้ถ้าพรรคเพื่อไทยยืนการที่จะจับมือกับพรรค เราก็ต้องต้องแสดงจุดยืนของเรา พรรคที่เคยร่วมฆ่ากับพวกเราน่ะ
มีน้ำตาคลอนะท่านผู้ชม
ร่วมทำร้ายกับพวกเราที่พัทยาเราบอกตรงๆ
อันนี้ อันนี้เป็นอันที่เรารักมากที่สุด เพราะมันมีเสื้อของแกนนำ
เป็น ผ้าพันคอนะท่านผู้ชม
เป็นลายเซ็นของแกนนำทุกคนที่อยู่ในนี้ ที่สู้มาด้วยกัน มันเป็นอะไรที่เราเจ็บมาก แต่แกนนำทุกคนอยู่ไหน ทำไมไม่ออกมา
ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งนะท่านผู้ชมฮะที่กลุ่มคนเสื้อแดงเนี่ยไม่พอใจนะการที่ไป
เราไม่คิดว่าวันนี้เราจะต้องมาทำแบบนี้
ร่วม
แต่เราเหลืออดกับพรรคเพื่อไทยมาก
จับมือกับ
ที่พรรคเพื่อไทยทำแบบนี้
พรรคพลังประชารัฐนะท่านผู้ชมครับ นี่ฮะ
พรรคเพื่อไทยเหมือนหักหลังประชาชน
ผ้าพันคอก็เริ่มที่จะไหม้แล้วนะท่านผู้ชม
หักหลังไหม สู้ด้วยกันมาเพื่อประชาธิปไตยไม่คิดว่าพวกคุณจะไปจับมือกับไอ้พวกเผด็จการ
อ่าเริ่มเริ่มติดไฟแล้วฮะ
ไอ้พวกเผด็จการที่เคยทำร้ายคนเสื้อแดงอย่ามาอ้าง ว่าเรื่องปากท้องเรื่องปากท้องแปดเก้าปี ถามว่าคุณไปจับมือกับพวกเขาเนี่ยเขาทำอะไรหรือยัง เขาทำได้ไหม
อ่ะไฟเริ่มลุกติดในส่วนของตัวขันแล้วนะท่านผู้ชมขันพลาสติกนะ
เนี่ย รักมากแค่ไหน
นะอันนี้น่าจะเป็นล็อกเก็ตนะท่านผู้ชม
นายกทักษิณ ฉันทำล็อกเก็ตคนใส่ในคอฉัน
ควันเริ่ม มาทางผมแล้วนะท่านผู้ชมนะ
มันยังเป็นลายเซ็นของคุณณัฐวุฒิอยู่
อันนี้ อันนี้มีลายเซ็นคุณณัฐวุฒิใส่เกลือนะท่านผู้ชมครับ
ขอให้เราเชื่อมั่นว่าถ้าคุณณัฐวุฒิ ไม่ใช่ประชาธิปไตย
ขอให้แสดงจุดยืนออกมา
เมื่อนั้น ขอให้แสดงจุดยืนออกมาที่อยากอยู่เป็นประชาธิปไตยจริงๆฉันยังรัก
พี่ไม่คนไหลค่ะ พี่เป็นคนเสื้อแดงพี่ไม่ได้คนไหลพี่
คุณณัฐวุฒิอยู่
พี่ไม่ได้ไม่ใช่พรรคก้าวไกลด้วยพี่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกล
ยังเชื่อมั่นว่าคุณณัฐวุฒิ ยังมีหลักการของประชาธิปไตยแล้วก็ไม่หักหลังประชาชน
ใช่ พี่เป็นคนบัวแต่พี่
อันนี้ฉันขอเก็บไว้
อืมควันเริ่มลอยมา ลอยมาทางผมนะท่านผู้ชม
ถ้าณตอนนี้ถูกคุณแกนนำนะคะ
ไปเดี๋ยวเราลงไปดูกิจกรรมส่องดาวกันต่อดีกว่า